สมัยนี้สมัยใหม่สมัยโลกออนไลน์ สมัยคนเฮาสำบายในการติดต่อ ตั้งแต่เมแต่พอสมัยก่อนนี่โนคือจังบ่เคยมี ละโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กสังคมตกฮอดยุคโลกเก่าไปไกล สี่เฮ็ดหยังกะทันใจหู้กันปุบปับ นัดกับกิกกับกักผู้สาวใหญ่ผัวเผอ ให้ระวังเนเด้อ ให้ระวังเนเด้อพวกนอนผิดคู พวกลักเฮ็ดของหมู่ระวังใบสีเสียที่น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 ี่โตการนี่ พวกลักเฮ็ดของหมู่ระวังใบสีเสียที่ ให้ระวังไว้ดีๆระวังหมีสิตกงานให้ไทยบ้านเขาสา ผู้หญิง เอ่ย ครับเนี่ย
เฝ้าล่ำตรงนั้น เสียดเนื้อเท่ากันน่ะก็ซอย
เจ้าใจสีขาดให้เจ้าเทียดเนื้อสักวันจะไปใส่ดีเจ้าเจ้าเปล่าเด้อ มันห่อนมันเป็นหีสตูกันไหมตายบ่รับรองไม่ได้ใส่เนี่ยสิบอกให้เขาตายง่ายก็ยังได้สู้มือเนี่ย
ตายก็ตายแล้วหน้าที่ย่อมตายอยู่หรอก ซอยซอยนกเขาตู้เห็นกับนกเขาตู้นอนกับตู้ทั้งแสบทั้งนัวบัดหานอนกับผัวข้าบแสบข้าบอ นอนกับตู้ทั้งดูดทั้งเลี้ยบัดหานอนกับเมียเสือในกับบ่ถอด นอนกับเมียนอนลูกเอาเต้า นอนกับแม่เฒ่าบ่นอนเอาให้เอานะ สวัสดีครับแม่เฒ่า
อ๋อนี่สิกินแม่เฒ่าเจ้าเจ้าโอ้ย
แม่เอาทงตีนบานเด้อมันจะขอทกสงาน
พี่บาป เอาขึ้นมา